แฟชั่นที่มาแรงช่วยคุณผู้หญิงเปลี่ยน Look เสกผมยาวสลวย หรือเปลี่ยนสีผมได้รวดเร็วทันใจ ก็คือการต่อผมหรือไม่ก็ใช้วิกผม และถ้าจะให้สวยงามสมจริง ก็ต้องใช้เส้นผมคนจริงๆ แต่ถ้าถามว่าเส้นผมนี้มีที่มาจากไหน หลายคนคงไม่รู้คำตอบ วันนี้ AbdulThaiTube จึงขอพาไปชำแหละกระบวนการค้าเส้นผมมนุษย์ ที่อาจทำให้เพื่อนๆต้องหยุดคิด หรือเปลี่ยนใจไม่อยากใส่วิก หรือไปต่อผมอีกเลยก็เป็นได้ กับ 6 ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการค้าเส้นผมมนุษย์ 1. วิกผม เครื่องประดับศีรษะเพื่อความงาม มนุษย์เรามีหลักฐานการใช้วิกผมมาตั้งแต่สมัยโบราณเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องแต่งกาย ทั้งในยุคอียิปต์โบราณ กรีก และโรมัน ส่วนใหญ่ใช้เพื่อความสวยงามปรับบุคลิกภาพ ปกปิดเส้นผมที่บางหรือหัวล้าน หรือไม่ก็ใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งมีทั้งที่ทำมาจากเส้นผมคนจริงๆ และขนสัตว์ สำหรับวิกผมต้นแบบที่ใช้กันในปัจจุบัน มีที่มาจากยุโรปในช่วงคริสตศตวรรษที่ 16 และ 17 ที่วิกผมได้กลายมาเป็นธรรมเนียมนิยมในราชสำนัก สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 1 แห่งอังกฤษนั้นทรงโปรดที่จะสวมวิกผมสีแดงเป็นประจำ เช่นเดียวกับกษัตริย์ในฝรั่งเศส อย่างพระเจ้าหลุยที่ 14 และหลุยที่ 16 ต่างทรงเป็นผู้ชายที่ใช้วิกผมยาวเพื่อความงามทั้งสิ้น ทำให้วิกผมกลายเป็นที่นิยมในหมู่ขุนนางและราชวงศ์ชั้นสูง เป็นเครื่องแสดงฐานะทางสังคม จวบจนกระทั่งในศตวรรษที่ 19 วิกผมนั้นทำหน้าที่เป็นเครื่องปกปิดผมหงอกอันขาวโพลน หรือศีรษะที่ล้านของหญิงชรา ก่อนที่จะกลายมาเป็นแฟชั่นที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน รวมไปถึงการต่อผมที่แม้จะมีมาตั้งแต่โบราณ แต่ก็เพิ่งจะมีการประยุกต์ให้กลายเป็นนวัตกรรมที่เข้ากับยุคสมัย ด้วยการแบ่งผมออกเป็นช่อเล็กๆ และใช้กาวในการประสานให้ติดกับเส้นผมจริงบนศีรษะ ซึ่งได้รับการยอมรับว่าให้ความรู้สึกที่สวยงาม ดูเป็นธรรมชาติ ทันสมัย ใกล้เคียงกับผมจริงมากกว่าการใช้วิก 2. เส้นผม สินค้าส่งออกสำคัญของเอเชีย แฟชั่นการใช้วิกผมและการต่อผมยุคใหม่ได้รับความนิยมอย่างมากในซีกโลกตะวันตก โดยเฉพาะในสหรัฐ ยุโรป และแอฟริกา แต่เส้นผมมนุษย์ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญต้องนำเข้าจากภูมิภาคอื่น ซึ่งทำให้เส้นผมกลายเป็นสินค้าส่งออกไปโดยปริยาย เส้นผมที่ลักษณะทางกายภาพใกล้เคียงกับชาวตะวันตกมากที่สุด ก็คือเส้นผมจากบราซิลและเปรูในอเมริกาใต้ หรือจากประเทศในแถบยุโรปตะวันออกอย่างโรมาเนียและยูเครน ทว่าการเติบโตอย่างรวดเร็วของแฟชั่นทำให้เส้นผมในละแวกนั้นไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า และทำให้ต้องหาเส้นผมจากภูมิภาคอื่นมาทดแทนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะจากเอเชีย มีรายงานว่าในปี 2560 มูลค่าการซื้อขายเส้นผมมนุษย์ทั่วโลกอยู่ที่ 126 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 3,800 ล้านบาท มากกว่าครึ่งหนึ่ง หรือราว 58% มาจากภูมิภาคเอเชีย เพราะวัฒนธรรมของชาวเอเชีย หญิงสาวนิยมไว้ผมยาวสลวย และในบางประเทศก็เกี่ยวพันกับความเชื่อทางศาสนา 3. ผมที่เป็นที่ต้องการคือเส้นผมที่ยังบริสุทธิ์ คุณสมบัติสำคัญของเส้นผมที่นำไปทำวิกหรือช่อผมสำหรับนำไปต่อนั้น ต้องเป็นเส้นผมที่ยังบริสุทธิ์ ไม่ผ่านกระบวนการทางเคมี ไม่เคยดัดหรือย้อมสีมาก่อน เส้นผมสีดำขลับตามธรรมชาติของสาวเอเชีย มีความเงางามและแข็งแรงตามธรรมชาติ แล้วจึงค่อยนำไปย้อมเป็นสีสันอื่นๆ หรือดัดเป็นลอนแบบต่างๆ ตามแต่ลูกค้าต้องการใช้งาน โดยขนาดที่เป็นที่ต้องการในตลาดได้ราคาดีจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1 ฟุตขึ้นไป และถ้ายิ่งยาวมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีราคาสูงขึ้นตามไปด้วย ก่อนหน้านี้เส้นผมที่เป็นที่นิยมในตลาดโลกคือผมจากประเทศจีนและอินเดีย แต่ในระยะหลังมีสิ่งปลอมปนมากขึ้น ทั้งจากเส้นผมปลอมที่ทำจากพลาสติก หรือมีการนำขนสัตว์ เช่นขนแพะและเส้นไหมมาผสม ทำให้ตลาดการรับซื้อเส้นผมขยับมาอยู่ที่ภูมิภาคอาเซียน อย่างเมียนมา มาเลเซีย และเวียดนาม 4. วัดในอินเดีย แหล่งที่มาเส้นผมขนาดใหญ่ของโลก ตามความเชื่อของศาสนาฮินดูบางลัทธิ มีธรรมเนียมของการนำเส้นผมไปบูชาให้กับพระผู้เป็นเจ้า คล้ายกับเป็นการแก้บน หญิงสาวจะต้องเสียสละบริจาคเส้นผมให้กับวัด เพื่อโชคลาภ เพื่อให้มีสุขภาพดี เพื่อให้ครอบครัวมีความสุข และยังเป็นการแสดงความเคารพตอบแทนให้แก่เทพเจ้าที่นับถือ จึงมีหญิงสาวอินเดียจำนวนมาก ไว้ผมยาวมาตลอดปี หรืออาจตลอดทั้งชีวิต เดินทางมายังวัดเพื่อโกนผม โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลประจำปี ที่จะมีช่างประจำการอยู่จำนวนมาก เพื่อคอยโกนผมให้กับผู้แสวงบุญ จากนั้นทางวัดก็จะนำเส้นผมมาคัดแยก ตกแต่ง แบ่งขายตามออเดอร์ หรือออกประมูลข่าวละมากๆ เพื่อนำรายได้เข้ามาบำรุงวัด วัดในประเทศอินเดียได้กลายเป็นแหล่งที่มาของวิกและช่อผมสำหรับการนำไปต่อแหล่งใหญ่ของโลก ในปัจจุบันมีวัดไม่ต่ำกว่า 10 แห่งทำธุรกิจนี้ อย่างวัดทิรูปาติทางตอนใต้ของประเทศ มีผู้มาโกนหัวเฉลี่ยวันละ 100,000 คน สร้างรายได้เข้าวัดคิดเป็นเงินไทยตกประมาณปีละ 90 ล้านบาท 5. ตกลงราคาตั้งแต่อยู่บนศีรษะก่อนลงมือตัด การรับซื้อเส้นผมที่ถูกส่งต่อจำนวนมากมาอีกทอดหนึ่ง มีความเสี่ยงที่จะได้รับเส้นผมที่ไม่สะอาด มีเชื้อรา มีเหา หรือมีเลือดปนอยู่ หรือในบางครั้งก็เก่าเก็บ วิกผมหรือช่อผมคุณภาพสูงระดับไฮเอนด์ที่การันตีได้ว่าเป็นเส้นผมของคนอย่างแท้จริง จึงต้องมีการตกลงราคากันตั้งแต่อยู่บนศีรษะของเจ้าของ ตามหมู่บ้านยากจนที่อยู่ห่างไกลในชนบทอย่างที่เวียดนามหรือกัมพูชา สาวๆในพื้นที่คนไหนที่มีเส้นผมที่ยาวสลวย ก็จะมีเอเย่นหรือตัวแทนมาทาบทาม หรือใช้วิธีแนะนำต่อกันมา หากใครต้องการขายเส้นผมเพื่อหาเงินไปจุนเจือครอบครัว หารายได้เสริมเป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน ค่าเทอมลูก ก็จะตกลงราคา นัดแนะวันที่จะไปตัดเก็บเส้นผม วิธีนี้เอเย่นจะสามารถเลือกเส้นผมได้ตามต้องการ ตัดด้วยกรรมวิธีที่ถูกต้อง ได้เส้นผมที่มีคุณภาพในปริมาณมาก ลดการสูญเสีย ในขณะที่ชาวบ้านก็ได้เงินที่คุ้มค่าคุ้มราคาด้วยเช่นกัน 6. ลักลอบขโมยตัดเส้นผมเพื่อนำไปขายต่อ เมื่อเส้นผมได้กลายมาเป็นของมีค่า ทำให้เกิดการขโมยเกิดขึ้นในหลายประเทศ มีการทำเป็นขบวนการ มีเรื่องเล่ามากมายถึงการดักปล้นที่ไม่ประสงค์ต่อทรัพย์ แต่จะเฉือนเอาเส้นผมจากศีรษะของเหยื่อ รวมไปถึงการแอบตัดเส้นผมของเหยื่อขณะที่นอนหลับ ก็เคยปรากฏให้เห็นมาแล้วเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีการเปรียบเทียบการซื้อขายเส้นผมมนุษย์ที่ไม่เป็นธรรม ตกลงกันในราคาที่ถูกเกินไป ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับการปล้นเอาเส้นผมกับเขาด้วยเหมือนกัน เพราะเส้นผมที่ได้ไปนั้น เมื่อนำไปทำเป็นวิก หรือนำไปต่อให้กับลูกค้าในร้านเสริมสวย ค่าบริการอาจสูงกว่าราคาเส้นผมที่เป็นวัตถุดิบหลายเท่าตัว ความหายากของเส้นผมจริง ทำให้ในปัจจุบันมีความพยายามในการพัฒนาเส้นผมสังเคราะห์อย่างต่อเนื่อง ให้มีสภาพสวยงามใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุด เพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้ที่ต้องการสวยแบบประหยัด หรือกังวลถึงที่มาที่ไปของเส้นผม ในขณะที่วิกผมและการต่อผมก็ยังคงเป็นวิธีการเสกผมสวยเร็วทันใจ ที่ยังคงได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน เพื่อนๆ AbdulThaiTube คนไหนที่เคยใส่วิกผมหรือเคยต่อผม ลองแบ่งปันประสบการณ์กันในความเห็นได้เลยครับ